คณะทำงานพิจารณาจัดหาวัคซีนทางเลือกอ่าซึ่งมีคุณหมอปิยะสกลสกลสัตยาธรเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะ
ค่ะ
จะคุยกับคุณหมอนพพรชื่นกลิ่นผู้อำนวยการสถาบันระบบสาธารณสุข สวรสในฐานะคณะทำงานที่ว่าเนี่ยนะสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรัชพลคุณรพีพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับเห็นบอกคุณหมอเป็นแฟนรายการอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
แอบฟังอยู่ครับเพราะว่าสนุกสนานแต่มีหยิกแกมหยอกบ้างครับ
อ๋อ ขอบพระคุณค่ะคุณหมอค่ะ
ครับผมเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนิดนึงนะฮะ เอาในส่วนที่รัฐบาลจัดหามาเนี่ยผมดูในมติครม.ที่เอ่อออกมาเนี่ยก็โอเคว่ามันก็แบ่งเป็นล็อตๆใช่ไหมฮะไอ้ล็อตก่อนหน้าที่แอสตราเซเนกามาแล้วก็เอามาจากซีโนแวค สองล้านห้าแสนโดส ซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาถ้าคิดเบ็ดเสร็จแล้วก็ตกประมาณสองล้านโดสแล้วก็จะมีปลายเดือนนี้อีก ห้าแสน โดสนะไอ้ล็อตที่เข้ามาล่าสุดล้านโดสเนี่ยเห็นว่าจะเริ่มฉีดยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเอ๊ะยี่สิบเอ็ดใช่ไหมที่จะเริ่มฉีด
ครับครับครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีจากแอสตราเซเนกาเอ่อสอง สองสัญญาก็คือสัญญาแรกยี่สิบหกล้านก็มิถุนาถึงสิงหาแล้วก็สามสิบห้าล้านกันยาถึงธันวาอันนั้นคือแผนที่เราจัดหาไว้แล้วถูกไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ทีเนี้ยมันก็มีประเด็นที่คนก็บ่นๆบอกว่าเอ๊ะทำไมเราฉีดช้าจังก่อนหน้านี้มันไปแค่หกแสนกว่าเองทั้งๆที่เข้ามา เอ่อสองล้านโดสแล้ว มันทำไมมันช้าเออเอาชี้แจงประเด็นนี้ก่อนฮะ
ครับผมอันนี้อันนี้ก็ขออนุญาตอย่างนี้นะครับต้องทำความเข้าใจผมจะผมจะยิงไปที่ว่าทำไมช้าเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆจริงๆเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าในการฉีดผมขอโทษนะครับผมประชุมทั้งวันเลยเสียงอาจจะแหบไปบ้างนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
เอ่อ เอ่อเข้ามาสองล้านโดสเนี่ยท่านต้องเอาเอาเจ็ดสิบจังหวัดหารก่อน
อืม อืม
แล้วก็โรงพยาบาลอีกเอ่อ ประมาณหมื่น พันแห่งหารอีกทีหนึ่ง
อืม
เหลือนิดเดียวครับเหลือนิดเดียวครับข้อจำกัดข้อที่หนึ่งก็คือว่าเราเอ่อเรียกจัดเรียงลำดับความสำคัญ
อืม
แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเราจะให้บุคลากรผมพูดในที่ประชุมเลยว่าบุคลากรการแพทย์แต่ป่วยไม่ได้
อืม ฮะ
ผมไม่ได้รักเขามากหรอกครับแต่ถ้าเขาป่วยแล้วไม่มีคนดูแลคนอื่นนะครับนะฮะ
ครับ
บุคลากรการแพทย์ก็มีระดับอีกนะครับว่าใครที่ที่ สัมผัสคนไข้ใกล้ชิดนะครับ
อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองอีกครับคือในระยะแรกเนี่ยเรากลัวครับเรียนตรงๆว่าเราไม่กล้าปล่อยให้ฉีด เป็น drive in เหมือนที่อเมริกาเพราะเราไม่รู้จริงๆครับว่าปฏิกิริยาจะเป็นอย่างไร
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นจะมีสองเงื่อนไขคือหนึ่ง distribute ไปที่ทุกโรงพยาบาล
อืม
ทุกโรงพยาบาลก็ต้องตามคนมาตาม priority ที่จะฉีด
อืม
และต้องฉีดภายในโรงพยาบาลเท่านั้น
อืม
ท่านนึกออกไหมครับพอกระจายมาผมยกตัวอย่างจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ฮะ
ตัวเลขอาจจะไม่ exact นะครับ
ฮะ
ชุดแรกเนี่ยได้มา สี่พัน ห้าพัน
อืม
สี่พัน ห้าพัน เนี่ยแปลว่าต้องกระจายสิบแปดโรงพยาบาลในโรงในใน เอ่อในจังหวัดนนทบุรีและในแต่ละโรงพยาบาลมีประชาบุคลากรสามร้อยถึงพันคนก็ต้องมาเรียงลำดับนึกออกไหมครับ
อืม อืมอืมอืม
ของมันมีน้อยทำให้การกระจัดกระจายเนี่ยมันไปได้ช้าเราก็รู้จุดอ่อนอันนี้ครับ
อืม อืม
ประเด็นที่สองครับเมื่อพูดถึงโดส
ฮะ
ให้หารสองเสมอ
ฮะเพราะมันต้องสองเข็ม
ก็มีคำ
อืม
ครับก็มีคำถามอีกว่าได้มาหมื่นหนึ่งเราจะฉีดห้าพัน แล้วกักอีกห้าพันไว้ฉีดสองอาทิตย์หรือเราจะฉีดหมื่นหนึ่งเลยแล้วก็รอหมื่นที่สองมา
อืม อ่าแล้วก็รอล็อตใหม่มาอ่า
นี่แหละครับเป็นคำถามซึ่งทุกอย่างเนี่ยทุกคนคิดกันผมเรียนตรงๆนะครับว่าเราโชคดีนะครับท่านนายกฟังหมอ
อืม อืม อืม
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผมอ่านใน ไลน์ วี ไอ พี ซึ่งผมคงเปิดเผยไม่ได้
ฮะฮะ
ท่านทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
ฮะ
ไลน์ตลอดเวลามีปัญหาเพราะฉะนั้นทุกคนทำเต็มที่แต่ว่าคำถามเหล่านี้
อืม อืม
สมมุติผมบอกว่าผมฉีดหมื่นโดสเลยก็จะมีคนด่าเอ้ยเสี่ยงไปถ้าผมบอกผมฉีด
อืม อืม
ห้าพัน ก็จะมีกลุ่มหนึ่งบอกว่า
จะเก็บไว้ทำไมเออเออเออ
เฮ้ยทำไมไม่ฉีดหมื่นเลยเออนี่ไงครับคำถามเหล่านี้เนี่ย
อืม
ต้องการคำอธิบายแล้วก็ต้องช่วยกันคิดในทุกแง่ทุกมุมผมฟังคำวิจารณ์ครับแต่อย่าอย่ากรุณาอย่าวิจารณ์แบบวิพากษ์แบบ
อืม อืม
แบบ
อืม
ทำลายกันมาช่วยกันคิดสิครับแนะนำผมมาเลยแนะนำกระทรวงสาธารณสุขมาเลยครับว่าจะทำอย่างไร
อืมอืม อืม อืม คือเดิมเดิมไอ้ประเด็นนี้นะคุณหมอก็เดิมมันก็มีการถกเถียงกันอยู่เหมือนกันแล้วก็มีคนบอกว่าเออฉีดไปก่อนเลยสมมติว่าได้มาหมื่นก็ฉีดหมื่นหนึ่งเลยแล้วก็ไอ้ระยะเวลาเข็มสองเนี่ยมันมันมันเนิ่นนานทอดไปได้ถึงเดือนหนึ่ง
นะครับ
ฉีดเข็มสองก็ยังได้ผลอยู่อันนี้อันนี้เท็จจริงไหมฮะ
ก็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  ก็จริงครับเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า
อืม
<laughs> uncertainty มันเกิดเสมอครับสมมุติ
อ๋อเกิดมันไม่มา
สมมุติว่าวันดีมันไม่มาขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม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 
แปลว่าเท่ากับ ไม่ถึงกับทิ้งแม่น้ำอ่ะแต่ถ้าเราเสียเงินไปเลยโดยใช่เหตุในชุดแรกก็ต้องมาสตาร์ทกันใหม่นะครับ
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
คือณวันที่ยี่สิบสามล้านโดสมาซึ่งเป็นความหวังของผมมากนะครับเพราะว่าจริงๆที่บอกว่าไม่เริ่มผลิตเนี่ยไม่จริงนะครับ
ฮะฮะ อืม
ทางสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยผลิตไปแล้วผมเข้าใจว่าห้า batch แล้ว โดยหลักการแล้วแต่ละ
อืม
batch เนี่ยนะครับจะต้อง
ฮะ
จะต้องต้องติดต่อกันสาม batch โดยไม่มีปัญหาเลย
ฮะ อืม
ถึงจะอนุญาตให้เริ่มเริ่มผลิตจริงๆได้อันนี้คือมาตรการความป้องกัน
อืมอืม ครับ
ผลิตเสร็จแล้วต้องส่งกลับไปให้ แอสตราเซเนกาประเทศอังกฤษ
ค่ะ
เขาจะต้องพิสูจอีกครั้งหนึ่งครับว่า
อ๋อจริงเหรอ
ผลการ การทำงานการผลิตของเราเนี่ยได้มาตรฐานของเขาครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
ส่งตัวอย่างหรือส่ง
ส่ง
ส่ง
ตัวอย่าง
วัคซีนที่ผลิต
ตัวอย่างครับส่งตัวอย่าง
อ่าอ่าอ่า
อ๋อค่ะ
ครับ ผมเคยเป็นผู้อำนวยการองค์การเภสัชผมจะเรียนมาโดยหลักการแล้วเนี่ยแต่ละ
อืมอืม
batch ที่เราส่งเนี่ยนะครับ
ฮะ
ที่เราเอามาจำหน่ายประชาชนเนี่ยนอกจากจะส่งตัวอย่างไปให้ตรวจแล้ว
ฮะ
บริษัทก็ต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งครับเกิดอะไรขึ้นจะได้กลับมาตรวจสอบได้ครับ
อ
อื
มอืมอืมอืม
ม
นะครับนะฮะ
อืม ครับทีนี้ทีฮะ
ทีนี้ก็กระบวนการเหล่านี้เนี่ยสาธารณชนจะไม่ทราบก็จะถามแต่ว่า ไม่ต้องใครหรอกครับเพื่อนฝูงผมเนี่ย
ฮะ
อืม
คือตอนแรกผมจะไม่ให้สัมภาษณ์เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่รู้ดีที่สุดแต่ผมผมถูกถามทั้งวันเลยผมเลยคิดว่าผมให้สัมภาษณ์เป็นสาธารณะและมันจะได้กระจายได้ไกลกว่านะครับ
ฮะ ฮะ อืมอืมอืม คุณหมอเตนี่ประเด็นหนึ่งที่
ประชาชนจะไม่เข้าใจ
ที่ที่คุณหมออธิบายเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้มาทั้งหมดแล้วเรากระจายไปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยเหรอคือทำไมเราเราเราไม่ได้วางเป็นพื้นที่เหรอว่าเออพื้นที่เร่งด่วนอะไรเงี้ยอืมอืม
ตอนแรก เดี๋ยวสิครับอ่า ใช่ครับตอนแรกก็จะมีตอนแรกเราก็ต้องมอง คือตอนแรกก็จะพดุงระบบสาธารณสุขนะครับ
อืม
พอตอนหลังเราก็รู้ว่าเราได้ดูแลสุขภาพประชาชนได้ดีระดับหนึ่งแล้ว
อืมฮึ
เสียงเอกชนก็เรียกร้องมาว่า
อืม
ไม่ไหวแล้วนะ
อืม
ต้องเปิดประเทศแล้ว
ค่ะ
อืม
พอเปิดประเทศเนี่ยสกีมมันเปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อ
เราต้องส่งไปยังจุดที่สัมผัส
ฮะ
กับนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวอ่า
และขณะเดียวกันป้องกันเขาและป้องกันนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาด้วยครับ
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยกระจายเป็นภูเก็ตหนึ่งแสนโดสเชียงใหม่หนึ่งแสนโดสท่านได้บอกยังครับ
ภูเก็ตอะไรเงี้ยอ่าอ่า
ค่ะ
อ่าฮะนะเพราะฉะนั้น ก็แม้กระทั่งสถานบันเทิงก็มีเสียงด่าอีกครับ
อืม
ผมจะขออนุญาตอธิบายเลย
อืม
เอ้ยทำไมพวกนี้ทำผิดแล้ว
แล้วไปฉีด
ได้วัคซีนเออ
อ่า
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับว่าถ้าไฟไหม้
ฮะ
แล้วก็มีลูกไฟไปตกข้างบ้านใคร
อืม
ไม่ว่าคนนั้นคุณจะทิ้งขี้บุหรี่แล้วไฟไหม้ก็ตามแทนที่เราจะไปเราไปเล่นงานเขาทีหลังได้ครับ
อืมอืม
แต่เราต้องดับไฟก่อนใช่ไหมครับ
อืมอืม
ไม่อย่างนั้นมันก็จะลามอีกไม่ว่าทองหล่อว่าเฮ้ยทองหล่อไปเที่ยวคนเองไม่ต้องรับผิดชอบ
ปล่อยให้มันตายไป
มันก็ลามไปทั่วประเทศ ใช่ไหมครับมันก็ลามไปทั่วประเทศใช่ไหมครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
ค่ะ
อันนี้คือข้อเท็จจริงครับผมก็พยายามจะบอกว่า
อืม
แน่นอนครับทุกคนก็มีมุมมองของตนเองแต่ผมอธิบายว่า
ครับ
เมื่อไฟมันเกิดเราไปหาต้นตอไฟ
ครับ อืม
แล้วเราไปลงโทษคนจุดไฟได้แต่เราต้องดับไฟครับ
อืมอืม
อืม
ใช่ไหมครับใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับทีนี้ตอนนี้นะเอ่อร้านแรกเนี่ยเราไปแล้วเราคงเข้าใจว่าเกือบเจ็ดแสนแล้วมั้งแล้วก็ไอไอร้านที่สองเนี่ยเอ่อที่ที่เราจะเริ่มฉีดเนี่ยเพราะนั้นเราก็ระดมได้มากขึ้นแล้วถูกไหมฮะเพราะว่าเรามีเรามีร้านร้านสองมารอแล้วแล้วเพราะนั้นเราก็เร่งเร่งกระบวนยุทธได้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับท่านท่านปลัดกิติภูมิเนี่ยท่านนั่นทั้งวางแผนทั้งวันเลยครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ท่านก็สั่งการผมเองเนี่ยนะครับผมผมต้องเรียนตรงๆว่าขณะนี้เนี่ยผมเป็นเป็นเอ่อเป็น policy advisor เป็นคนคนดูภายนอกแหละเป็นผู้
ฮะฮะฮะ
ค่ะ
สนับสนุนภายนอก
ฮะ
ผมเองผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะกระจายการฉีดออกนอกโรงพยาบาลได้มากขึ้นครับ
อ่า
อืม
อ่า
เพราะเราเริ่มมั่นใจแล้วครับใช่ไหมครับตอนนี้
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ต้องตรวจวัดความดันใครที่เคยไปไปฉีดจะรู้ครับ
ฮะ
กระบวนการฉีดเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งคนนะครับ
อืม
ตรวจสอบติดกระบวนการฉีดทีนี้มันก็มีข้อเท็จจริงที่จะที่จะที่จะเกิดขึ้นคือเมื่อเรามีข้อมูลมากขึ้น
อืม อืม ฮะ
เรามีประสบการณ์มากขึ้นเรามั่นใจมากขึ้นเราก็จะกระจายได้มากขึ้นครับ
ฮะ อ๋อ
อื
นะครับ
ค่ะ
หมายความว่าเอ่อค่าเฉลี่ยต่อคนจะจะจะน้อยลงแล้วถูกไหมฮะ
จะน้อยลงและสถานที่ก็จะมากขึ้นครับ
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยเราระบุไว้เลยครับต้องฉีดในโรงพยาบาลมี
ค่ะ
อืม
แพทย์มีพยาบาลมีความ ถึงที่จะรับภาวะฉุกเฉินได้พร้อมนะครับใช่ไหมครับ
อืม อืมซึ่งอันนี้ก็คือมันก็จะไปตรงกับที่ทางภาคเอกชนเขาอาสาว่าเขาจะเปิดจุด
พื้นที่เป็นห้างสรรพสินค้าจุดต่างๆช่วยฉีด
พื้นที่ให้ เออ
เมื่อวานเมื่อวานนี้ประชุม
วัคซีน
เออได้คุยกันแล้วใช่ไหมฮะ
ชุด หลังเนี่ย
อืม
เป็นเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับ
ค่ะ
อืม
ผมจะถือโอกาสนี้จะอธิบายดราม่าสักเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
ค่ะได้
นะครับ
ได้ครับ
เลยค่ะ
เรื่องแรกคือรัฐบาลกีดกันไม่ให้เอกชนนำเข้า
อืม
ยืนยันครับผมยืนยันตั้งแต่ โดยประสบการณ์ของการเคยทำงานเรื่องยามานานเนี่ยนะครับ
ฮะ
รัฐบาลไม่ได้ไม่ได้ กีดกันเลยครับ
อืม
ข้อเท็จจริงมีสามประการ
อืม
ประการแรกคือ ตลาดผู้ขายตลาดวัคซีนเป็นตลาดของผู้ขาย
อืม
ตอนนี้เนี่ยมียอดสั่งจองรออยู่ที่ บริษัททุกบริษัทเนี่ยเกินพันล้านโดสอาจจะถึง สองพัน ล้านโดสแล้วก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าด้วยความเคารพครับท่านเป็นบริษัทเนี่ยเราติดต่อไปขอซื้อสองล้านโดสเนี่ยท่านคิดว่าก็จะเสียเวลาไปคุยกับเรามากไปครับ
อืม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 
นั่นคือข้อเท็จจริงข้อที่หนึ่ง
ครับ
แต่การที่มีเอกชนเข้ามาเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่า connection ของเอกชนที่มีเนี่ยจะทำให้เราบีบเขาเข้ามาได้
อืมอืม
ค่ะ
บีบยังไงครับบีบแบบเดียวกันเช่นออสเตรเลียสั่งสี่สิบล้าน
ฮะ
แทนที่จะส่งออสเตรเลียสี่สิบล้านเฮ้ยคุณแบ่งให้ผมก่อน
ขอเจียดมาอ่า
ห้าล้านก่อนแล้วล็อตหลังคุณค่อยส่งให้ออสเตรเลียอันนี้ใช่ความสัมพันธ์ครับผมเองผมก็มีความสัมพันธ์กับจีนกับอินเดียที่
อ่าอ่า อืม อืม อืม
ค่ะ
ค้าขายกันมานานผมก็พยายามจะทำข้อที่สอง
อืม อืม
บริษัทที่จะนำเข้าวัคซีนได้ในประเทศไทย
อืม
มีสิบสามบริษัทเท่านั้นสิบ
ค่ะ
อืม
สามหน่วยงานเท่านั้น
อืม
เพราะมันต้องมีโลจิสติกต้องมีห้องเย็นต้องมีการรับรองคุณภาพ
อืม
นะครับอันที่สี่อันที่สามวัคซีนที่จะนำเข้าประเทศต้องมาขึ้นทะเบียน
อืม
อันนี้อันนี้แน่นอนครับจะมาบอกว่าขึ้นทะเบียนอเมริกาแล้วไม่ต้องขึ้นทะเบียนที่ไทยทำไมต้องขึ้นทะเบียนที่ไทยผมเรียนว่าเฮ้ย คุณซื้อรถโรลส์รอยมา
อืม
กรมขนส่งทางบกยังต้องตรวจสภาพเลยครับก่อน
อืมอืม
จดจะจดทะเบียนนะครับนะฮะนี่เป็นเป็นข้อเท็จจริง
อืม อืม
นะครับทีนี้กระบวนการก็คือว่าก่อน
แต่ตรงนี้เขาก็อาจจะบอกว่าไอ้กระบวนการเอ่อมามา register ที่ไทยขึ้นทะเบียนที่ไทยเนี่ยทำไมมันช้า
อ่าผมจะเล่าความจริงให้ฟังครับครับผมผมเองเนี่ย
อืม
ทะเลาะกับผู้อำนวยการ เลขาอย.มาตลอดครับ <laughs> ผมก็อยากจะเร่งให้เร็วนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
แต่เขาเนี่ยต้อง protect consumer protection ครับ เขาต้องมีเอกสารนี่เป็นครั้งแรกนะครับเรายอมเลยนะครับไม่ต้องทำการทดลองใดๆในไทย
อืม อืม
แต่ให้คุณเอกสารส่งเอกสารที่คุณทำการทดลองมาให้เราอ่านจริงๆสิว่าคุณทำอะไรกันแล้วเชื่อถือได้แค่ไหนอันที่หนึ่งนะครับ
อืม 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 อืม
อันที่สองมีแบบฟอร์มที่จะต้อง fulfill
อืม
นะครับอันที่สามวัคซีนนี้ตั้งแต่ตั้งตั้งโลกมาเลยเนี่ยนะครับ
อืม
วัคซีนนี้เป็นวัคซีนแรกที่ถูกนำมาใช้เร็วที่สุดในโลก
ค่ะ
อืม
ในระยะเวลาแค่หนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนทีนี้อ้าวไล่มาเวลาที่บริษัทจะมาขึ้นทะเบียนต้องมีตัวแทนในประเทศไทยมาขึ้นทะเบียน
อืม อืม อืม
นะครับตัวแทนในประเทศไทยจะมาขึ้นทะเบียนได้ต้องรับเอกสารจากเขา
อืม
ทุกประเทศในโลกเขา ไม่อนุญาตให้ บริษัทขายวัคซีนโดยรัฐบาลไม่รับรู้
อืม
ด้วยเหตุผลความมั่นคงด้วยเหตุผลการกระจายในเขา
ครับ ครับ
เขาก็ต้องมี เราเรียกภาษาอังกฤษว่า แอล โอ ไอ คือ Letter of Intent
อืม
จากภาครัฐ
อืม
ไปบอกว่าฉันสนใจจะใช้วัคซีนเธอนะ
อืม
เธอมาขึ้นทะเบียนสิ
ฮะ
โอเคครับที่ผ่านมาเนี่ยอันที่หนึ่งเอกชนหลายท่านผมคุยกับท่านแล้วเราผู้บริการโรงพยาบาลเอกชน
อืม อืมอืม
ผู้หลักผู้ใหญ่อาจารย์ผู้ใหญ่ผมทั้งนั้นนะครับนะ
ครับ
เขาก็พยายามแต่แต่ท่านท่านอาจจะ ไม่ได้เข้ารายละเอียดตรงนี้ให้ทราบ
อ่า
ข้อสองอาจจะเป็นความบกพร่องของรัฐเองครับ
อืม
ตอนนั้นเราก็คิดกันว่าแล้วไอ้ แอล โอ ไอ เนี่ยใครจะออก
อืม
ไม่ออกไหมครับจะต้องเป็นท่านนายกหรือจะต้องเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
อืม
ค่ะ
นะครับหรือเป็นผมออกได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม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 
เมื่อวานนี้ก็ทำงานตกลงกันแล้วตกลงละให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเภสัชกรรมเป็นต่อ
อื
อืม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเภสัชกรรมก็เพิ่งเปิดเผยผมก็เพิ่งทราบเมื่อวาน
ม อืม
เอ่อ ลองคิดดูนะครับคุณรัชพลวัคซีน A มีคนมาขอ แอล โอ ไอ จากจาก จี พี โอ สามบริษัท
หมายถึงซ้อนกันน่ะเหรอ
ค่ะ
ซ้อนกันครับ
อ๋ออืม
เราก็ออกไม่ได้ผมก็เข้าใจเขาวันนี้ก็เลยตกลงเอกชนชัดเจนครับใครจะติดต่อคุณเอาหลักฐานมาว่าบริษัทนี้เขาติดต่อกับคุณ
อืม อืม
เราจะได้ออก แอล โอ ไอ ให้แล้วคุณจะได้เริ่มกระบวนการครับ
อืม อืมอืมฮะฮะอ่า
นึกออกไหมครับนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าที่ท่านนายกพูดเนี่ยผมไม่ได้แก้ตัวท่านนายก
อืม
รัฐบาลไม่เคยปิดกั้นเลยครับแต่กระบวนการแน่นอนครับอาจจะไม่ ไม่เข้าใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อวานนี้อาจารย์ปิยะสกลท่านเชิญมาคุยผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งกันมากมายนะครับ
อืม ครับครับ
ผมนั่งฟังแล้วผมก็ยิ้มเลยผมสบายใจมาก
อ่า
เพราะโรงพยาบาลเอกชนมีความจริงใจมากครับ
อืม
ที่จะช่วย
อืม อืม
ผมเรียนอย่างนี้ครับ
อืม
ว่าก็มีถามอีกทำไมเตรียมมาน้อยสั่งมาน้อย
อืม
อ่าท่านคงเคยได้ยินคำว่า herd immunity
อ่าฮะ
ค่ะ
herd immunity เนี่ยคำนวณจากสองประการครับคือจำนวนบุคลากรและความสามารถในการแพร่กระจายของโรค
ฮะ อืม
เดิมเนี่ยเราเชื่อว่า อาร์ น็อต หรือ reproductive rate เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง
อืม
เราก็คิดคำนวณตามสูตรวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
อ๋ออ่าฮะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรก็ได้จำนวนหนึ่ง
อืมอืม
นะครับ เราก็เตรียมวัคซีนมาสำหรับหกสิบประชาเอ่อหกสิบประชากรคูณสอง
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับนะครับก็ตกประมาณ
อ่าอ่าปอสองเข็ม
หกเจ็ดสิบ ล้านโดสนะครับแล้วก็จะค่อยๆทยอยกันฉีดโดยหลักวิทยาศาสตร์เซเนกา
อืม อืม อืม
วันนี้ครับ โรคสายพันธุ์ใหม่เข้ามาแพร่เชื้อได้เก่งขึ้นครับ
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นหกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แล้วอ่า
อาร์โนมันเปลี่ยน เราคำนวณใหม่ครับเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อ๋ออ่า
เรือเหนียวเมื่อวานผมดูตัวเลขล่าสุด
เพราะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเดิมไอ้ที่เราตั้งไว้ราวๆสักหกสิบห้าล้านโดสอะไรเจ็ดสิบล้านโดสนั้นเราคิดว่ามันพอแต่พอมันเจอสายพันธุ์ใหม่เราบอกเฮ้ยมันไม่พอแล้วอาจต้องเพิ่มนะ
มันมีหลายปัจจัยครับมันมีหลายปัจจัย
อืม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 
ปัจจัยที่หนึ่งก็คือว่าตัวเลขล่าสุดตัวเลขสำรวจประชากรล่าสุดมีหกสิบห้าล้านคนประเทศไทย
ฮะ
เป็นศูนย์ถึงสิบห้าปี
อ่าซึ่งไม่ต้องฉีด
เจ็ดสิบห้าล้านเออสิบแปดปีสิบห้าล้านซึ่งยังฉีดไม่ได้
อ่าฮะ
อนาคตอาจจะฉีดได้
ก็เหลือห้าสิบล้าน
ก็เหลือ เพียงเพียงห้าสิบล้านนี่แหละครับผมพูดเล่นๆกับอาจารย์ผู้ใหญ่โรงพยาบาลหมดที่เหลือฉีดมันทุกคนเลย
อ่าอ่า
คือเจอเจอหน้าใครฉีดได้ทุกคนเลย
อ่าฮะ
แปลว่าประเทศไทยต่อไปนี้ใครฉีดใครอายุเกินสิบแปดเจอหน้าไม่ได้ฉีดวัคซีนจับฉีดเลย
อืมอืมอืม
ข้อสองครับ
อืม
ข้อสองเรามีแรงงานต่างชาติไม่รู้จำนวน
อ่าฮะ
น่าจะสองล้านขึ้น
อ่า
เราต้องฉีดให้เขาครับ
อืม
เพราะไม่อย่างนั้นก็กลับมาที่คนไทยอยู่ดี
อืม
เรามีนักการทูตอีกประมาณหมื่นสองหมื่นเราก็จะฉีดให้เขาครับ
อืมอืม ครับ
นะครับแล้วตัวเลขมันก็จะขึ้นไป
อืม
หกห้าสิบล้านกว่า
อืม
ภาคเอกชนท่านน่ารักมากครับหอการค้าเมื่อวานท่านมาประชุมด้วยท่านบอกว่างี้คนงานในโรงงานท่านท่านจะฉีดเอง
ฮะ อ่าอ่า
ผมยกมือท่วมหัวสาธุเลยครับโอเคเลยครับ
อืม อืม
ท่านจะฉีดเองกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่สนับสนุนไป
อืม
แต่เขาจะซื้อเองด้วยนะครับซื้อเองฉีดเอง
อืม อืม
ตกลงกันว่าถ้าเขาหาบริษัทไม่ได้ก็ให้องค์การเภสัชนี่แหละช่วยกัน
อืม
ส่วนโรงพยาบาลเอกชนที่ใช้คำว่าทางเลือก
อืม อืม
ก็คือว่าโรงพยาบาลเอกชนก็ไปคุยกัน
อืม
ตั้งหาบริษัทที่เป็นตัวแทนแล้วก็ไปนำเข้ามา
อืม
แล้วโรงพยาบาลเอกชนก็มาฉีด
ครับ
อาจารย์ปิยะสกลท่านก็บอกว่า อย่าคิดมาทำความร่ำรวยกัน
อืม
อาจารย์เฉลิมท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ
อืม
งานนี้เขามองเห็นความเสียหายของประเทศมากกว่าการจะมาทำกำไรครับ เพราะฉะนั้นเขาพร้อมที่จะให้บริการโดย
อืม อาจารย์เฉลิมนี่คือโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืมครับ
นะฮะ เอ่อท่านก็บอกว่าท่านยินดีเลยครับและท่านไม่คิดจะกำไรเลยซื้อมาราคาสูงสุดตอนนี้ครับผมอาจจะไม่เปิดเผยแต่ว่าก็ประมาณไม่เกิน
อืม
แปดร้อยพันบาทนะครับต้นทุนนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ทางอาจารย์ปิยะสกลบอกเราเราก็มาดูกันว่าคุณจะมีเขาจะมีประกันนะฮะถ้าที่อาจารย์ท่านพูดเมื่อวานคือ
ฮะ
ประกันผลข้างเคียงของวัคซีน
เออก็เห็นบริษัทประกันจะช่วย
ครับ เอ่อรัฐเขายอมที่หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งเข็ม
อืม อืม
ถ้าเกิดมีความเสียหายจ่ายแสนถ้าเสียชีวิตจ่ายล้านหนึ่งครับ
อืมอืม
ก็บวกเข้าไปในต้นทุนวัคซีนต้นทุนค่าฉีดต้นทุนค่าโลจิสติกส์และที่เหลือก็ละเลงละลุยฉีดกันเลยครับ
ครับ อืม อ
อันนี้ก็เป็นความหวังว่า
ืมอืมอืม
จะ speed ครับรัฐบาลอาจารย์ปิยะสกลคุยกับท่านนายกว่าภายในสิ้นปีนี้ต้องฉีดให้หมด
อืม
ท่านปลัด
อืม
สะดุ้งเลยครับก็กระทรวงสาธารณสุขเพราะท่านเนี่ยคือภาระภาระใหญ่
อืมอืม
แต่ว่าอธิบดีทุกท่านทุกคน
ฮะ
ผู้บริหารทุกท่านนะครับก็ก็รับลูกกันหมดเลย
อืม
นะครับทุกกรมก็บอกเดี๋ยวจะไปช่วยดูราคาจะเสนอให้วัคซีนเป็น สินค้าควบคุมอะไรก็แล้วแต่แต่โดยหลักแล้วเอกชนเองก็มีสองประการครับคือทางภาคเอกชนท่าน
อืมอืม
ท่านเห็นถึงปัญหาของรัฐบาล
ครับ
ท่านอยากให้เปิดประเทศเร็วๆมีพูดกันว่าเสียหายวันละเป็นหมื่นล้าน
อืม
งั้นถ้าเขาได้กำไรน้อยหน่อยที่เขาเขาแค่เสมอตัวเขาก็ยินดีจะทำครับ
อืมก็จะรีบรีบจัดหามาละนะอืม
นะครับ ครับผมครับ
แล้วก็เรื่องกระจายจุดฉีดก็ภาคเอกชนก็จะช่วยใช่ไหมฮะ
นะฮะ ก็จะช่วยครับผมครับ
อืมแล้วก็ไอไอเรื่องการจองคิวการจัดระบบทั้งหลายก็เห็นทางภาคเอกชนเขาจะบอก
ตอนนี้หมอพร้อมเริ่มแล้วครับหมอคือคือหลักการของเรามีอยู่ว่า
อ๋อ
อันที่หนึ่ง เอาในความจริงก็เรียนคล้ายๆอังกฤษนะครับในอังกฤษเนี่ยเขาไล่ฉีดตั้งแต่อายุมากลงมาครับ
ฮะ
เขาทำได้เร็วครับคือเขาเขาฉีดตั้งแต่เจ็ดสิบแปดสิบลงมาตอนนี้เข้าใจว่าถึงสี่สิบละ
อืม
เราก็จะพยายามทำแบบนั้นครับเพียงแต่ต่างกันที่อังกฤษเนี่ยเขามีต้นมีกระสุนในมือมากกว่าเรา
ก็อะ ฮะ อ่า
ค่ะ
นะครับแต่เราเนี่ยพอเดือนมิถุนา
อ่า
ที่ความจริงคือผมไม่อยากพูดได้เร็วไปปลายพฤษภาต้นมิถุนาเนี่ย
อืมอืม
ผมมั่นใจครับว่าล็อตใหญ่จะต้องออกมา
อืมหมายหมายถึงจากสยามไบโอไซน์
จากสยามไบโอไซน์ครับ
อืมอืมอืม
นะครับนะ
อ่าซึ่งซึ่งอันนี้เราก็คืออาศัยฐานประชากรไม่ต้องไป register ในหมอพร้อมหรือต้อง register ในหมอพร้อม
เออคือคืออันนี้สำคัญมากครับเราเราจะต้องจัดระบบในการถ่ายข้อมูลครับ
ฮะ อืม
ไม่งั้นเราจะไม่ทราบเลยครับว่าใครฉีดไปแล้ว
อืม
แต่ ต้องต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับคุณรัชพลครับสมมุติว่าคนไทยมีห้าสิบล้าน
ครับ ฮะ
ฉีดไปแล้วสี่สิบล้าน
ฮะ
เราต้องรู้ครับว่าฉีดไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างไม่งั้นเราส่งวัคซีนไม่ถูกครับคือคือเวลา
อืม อืมอืม
พูดมันง่ายกว่าทำครับบอกเฮ้ยนี่คนไทยเหลือยี่สิบล้านเนี่ยทำไมไม่ส่งไปฉีดให้หมด
ฮะ ฮะ
ผมก็ถาม แล้วคุณจะให้ผมส่งไปที่ไหนอ่ะ
มันอยู่ที่ไหนเออ
ถ้าคุณไม่ register ผมยังไม่รู้เลยว่าคนอยู่ที่ไหน
ครับ
อ่าพอใหม่
อืม
ค่ะ
ขาดยี่สิบล้านผมซื้อสำหรับคนสี่สิบล้านคน
อืม
เทไปเลยแล้วเหลือ ก็โดนด่าอีกใช่ไหมครับรัฐบาลใช้เงิน
อืม อืม
ไม่สมเหตุสมผลควรจะมาช่วยประชาชนมากกว่า
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
ดีไม่ดีสตงก็จะเล่นงานอีก
อืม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 
ใช่ไหมครับมันมันมีเงื่อนไขภายในซึ่งซึ่ง คนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยผมเข้าใจเขาครับแต่ต้องฟังครับว่า
อืม อืม
คุณแนะนำผมสิว่าเนี่ยผมมีปัญหาเนี่ยขาดอีกยี่สิบล้านเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ ครับ
ผมไม่รู้เลยอยู่ที่ไหนคุณมาช่วยผมสิคุณบอกมาสิแล้วผมจะส่งไป
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ใช่ไหมครับนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่เอกชนเข้ามาช่วยก็น่าจะช่วยได้เยอะนะอืม
ผมมั่นใจครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นมาเมื่อวานนี้ท่านเลขา
อืม
อี ซี ท่านก็มา ท่านก็บอกว่าท่านก็คุยกับผมบอกเฮ้ยต้องเร่งนะไม่ได้ละ
อืม อืม
ค่ะ
นะครับนะแต่ว่าแต่ว่าบังเอิญบังเอิญเอ่อเราก็มี law rule regulation ที่ต้อง follow นะครับนึกออกไหมครับ
อืมเข้าใจ อ่าอ่าอ่า
เอ่อสุ่มสี่สุ่มห้าไป หวังดีแต่ผมจะไปติดคุกตอนอายุเจ็ดสิบผมคงคงไม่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 ใช่เรื่องถูกต้องนะครับ
อืม อืม แล้วแล้วแล้วที่จะหาเพิ่มเติมเนี่ยอย่างเมื่อวานท่านนายกพูดถึงไฟเซอร์นี่ตกลงตกลงจะได้ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับมันอยู่ที่ การเจรจาจริงๆนะครับมันอยู่ที่การเจรจาจริงๆแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าวัคซีนทุกล็อตที่ออกมาเนี่ยอย่างที่ผมเรียนถูกจองหมดแล้วนะครับ
อืม อืม ฮะ ฮะ
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าคุณจะไป
ไปเจียดมาได้ไหมเออ
แบ่ง เจียดมาได้ยังไงครับนะครับทีนี้ถ้าเจียดน้อย
เออ อืม
เขาก็เสียเวลาเขาเราก็ต้องเจียดให้ได้อเมาพอสมควรถูกไหมครับ
อืม อืมที่เขาคิดว่าเขาคุ้มจะเจียดมาให้อืมอืม
ครับครับทีนี้ข้อที่สองก็คือว่า มีหลายบริษัทครับจริงที่บอกมาเลยว่าส่งได้ ต้นปีหกห้า ผมก็บอกคือมันไม่ทันบ้านเราแล้ว
ค่ะ
อืม
ท่านนายกพูดเสมอว่า
อืม
คุณภาพดี
อืม
ครอบคลุมและทันเวลาด้วยครับ ใช่
อืม
อืม
ไหมครับ
อืมอืม
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมเองก็ก็วิ่งเต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนจะเป็นอินเดีย
อืม
เอาอะไรเข้าคือตอนนี้เราตกลงนักวิชาการเนี่ยอาจารย์ยงอาจารย์หลายท่านท่านก็บอกต้องกระจาย
ฮะ ฮะ
ไปในทุกแพลตฟอร์มของวัคซีนแต่โดยข้อสรุปคือ
อืม
เอาอะไรมาได้ก็เอามาเถอะครับวันนี้นะครับเพราะว่าเขาฉีดไปทั้งโลกเนี่ย
อืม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  อืม
กว่าห้าร้อยล้านคนแล้ว
ฮะ
ค่ะ
นะครับ
ฮะฮะเออเออ
นะฮะในภาพใหญ่นะครับนะ
ครับอืมเพราะเพราะล่าสุดนี่ไบเดนออกข่าวเมื่อวานก็บอกว่า คนอเมริกันสบายใจได้แล้ว
อืม
เราไปได้เยอะแล้ว
ครับผม
ค่ะ
สบายแล้ว
ครับผม
เพราะนั้นเราต้องสบายให้ได้ภายในสิ้นปีนี้
ครับ ก็
ใช่ค่ะ
อืม
นั่นคือตั้งความหวังครับและรัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีช่วยเนี่ยครับ ผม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 ไม่สามารถเอาไลน์ผู้บริหารมาเปิดเผยได้
อืมอืมอืม
ค่ะ
ท่านสั่งการทั้งวันเมื่อคืนเลยครับพอดีผมก็ต้องแอบโทรไปไลน์ไปเตือนท่านบอกท่านพักบ้างนะครับผม
ครับผมครับผม
ค่
ฮะฮะ
นะครับ
ะ
อ่าชัดเจนครับก็อ่าเนี่ยคนผู้ฟังบอกว่าเออก็จะได้คลายใจขึ้นอ่าบอกว่าได้ข้อมูลดีมากๆขอเป็นกำลังใจให้ครับนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่บางคนก็อาจจะคอมเมนต์ระบบราชการนิดหน่อยว่าแหมมันล่าช้าเพราะปัญหาระบบเอกสงเอกสารอะไรเงี้ยนะอืมอืม
มันติดขัดหลายอย่าง อืม
ที่ที่นี้แต่ผมขอพูดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
ฮะ
เองผมก็อึดอัดนะครับว่า ว่าบางครั้งเนี่ยต้องมาทำตามระบบราชการเพื่อนผมผมเนี่ยโทรมาด่าผมเยอะเลย
ค่ะ
แต่ผมบอกว่าขนาดเราทำอย่างนี้นะครับด้วยความเคารพ
อืม
ไอ้พวกที่คิดจะโกงมันก็ยังโกงทุกดอกเลยครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนมันไม่เหมือนกันครับเท่านั้นเองครับนะฮะนะฮะ
อืมอืมครับครับอ่าวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณหมอครับ
อืมอา ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณรัชพลคุณรพีพันธ์ครับ
ครับครับ
ค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ